สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตกสแกนวันนี้นะคะ แม่มาอยู่ที่ตำบลทองเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะเร็วนี้นะคะ แม่มูจะพาท่านผู้ชม มาสปาเท้ากันค่ะอ้ายตายเลยค่ะท่านผู้ชมสปาเท้าแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
สกู๊ปนี้จะกระจี้เท้าเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ดูน้องปลาสิคะหลากหลายสายพันธุ์ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมาจักจี้เท้าแบบนี้แฮะจึงเป็นการสปาเท้าโดยปลาธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ
Okay.
Fish spa แห่งแรกในประเทศไทย แต่ว่าในต้นทานรีสอร์ทนั้นมันมีปลาอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ตอดผมมีความคิดว่าทำเพื่อปลานี้มันทำเหมือน fish spa ที่เขาเคยทำที่อยู่ในอ่างแต่ว่าเราไม่ต้องการอายุในอ่างอายุในลำธารก็เลยสร้างปลาญี่ปุ่นมาครับให้ปลาญี่ปุ่นนั้นฝึกปลาบ้านเราถ้าถึงพอฝึกเสร็จกับใช้เวลาประมาณ5 เดือน ปลาบ้านเราก็ทำงาน
จักรจี้หมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องปลาสี่สายพันธุ์เนี่ยก็น่ารักน่ารักนะทำงานกันได้แบบนี้เดี๋ยวโอ้ยสบายเท้าจริงๆค่ะ
ตอนนี้ไอ้ แมงมุมนะคะขอตัวไปสปาเท้าก่อนนะคะ ใครสนใจก็มาได้นะคะ ตอนนี้ไอ้แมงมุมขอตัวอ้าวนี่ก่อนค่ะ
Okay.
จึงบอกเพื่อน